ครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งลูกปลา Clarkii นะครับ หรือว่าปลาการ์ตูนลายปล้องนะครับ นี่ครับ อายุเขาก็ประมาณ 4-5 เดือนครับ นี่ครับ ได้ประมาณไซส์นี้นะครับ นี่ครับ ลูกปลาการ์ตูนลายปล้องนะครับ นี่ครับ จะตัวงามๆ นะครับ สามสีครับ สีของเขาสิมีสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีดำนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ คุณนะครับ ปลาน้ำเค็มคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ ปลาทะเลนะครับ ตัวนี้งามครับ ตัวนี้ คุณนะครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ลองไปหามาเลี้ยงเบิ่งนะครับ นี่ครับ